สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube มื้อนี้สาว Jamriang สิมารายงานโตด้วยจ้าเด้อ แล้วก็สิมาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเด้อจ้าเด้อมีความสุขตลอดปีตลอดไปมาซาแต่ปากกามาเด้อจ้าเด้อ สิมารายงานตัวใหม่ค่ะเพราะว่าตาโดนแล้วเพื่อนๆหมู่เขามาอาจสิบ่รู้จักว่าสาว Jamriang เป็นไผ ข่อยเป็นคนสารคามเด้อจ้า แต่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่เยอรมันค่ะ มาใช้ชีวิตอยู่เยอรมันมาอยู่แล้วยี่สิบยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะจ้า กะกลับบ้านปีละเที่ย ปีนี้เอื้อยโควิดมายามก็เลยบ่ได้ไปจ้า เอื้อยโควิดนี้ยามใดพู้นล่ะจั่งสิได้ไป กะบ่มีหยังหลายจ้า กะมาแค่ฝากความคิดฮอดเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้โควิดก็สิบ่ค่อยได้ไปยามเพื่อนยามฝูงแหน่เทิงปีใหม่ไวนักเนาะจ้าเนาะก็ยากนำครอบครัวแหน่ ก็เลย ทยอยเข้าไปยามเพื่อนฝูงอยู่เด้อจ้าแต่ว่าก็อาจสิบ่ไปทั่วถึงบางทีบางคนเพิ่น แม่นใครอยากเข้าหลายก็ต้องนั่งเบิ่งให้เพิ่นนำ ก็สิทยอยไปเด้อจ้าเด้อเรื่อยๆ ก็คิดฮอดเพื่อนฝูงทุกคนเด้อจ้าเด้อฝากสวัสดีปีใหม่นำหมดซุคนเด้อจ้าขอให้ช่องดังๆ ปังๆเฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ